คนที่จะสำเร็จได้นะครับ คือคนที่มีความมุ่งมั่น คนที่ว่าเอาจริงเอาจังกับเวลา เพราะเวลานะครับ มันไม่เคยรอใคร สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ วันนี้อาจารย์ประสิทธิ์คนเมืองนะครับ มาพบเจอกับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาที่สถานที่ เพราะว่าเป็นโรงเรียนของผมเองนะครับ สมัยผมยังเรียนอยู่ตอนประถมนะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อมัธยมนะครับ วันนี้ก็ผมมาที่นี่มาได้ก็คิดถึงตอนผมเป็นละอ่อนตลอดนะครับนะ เพราะว่าตอนผมเป็นละอ่อนเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่ดื้อเนาะครูทุกคนนี่จะผมฮักทุกคนเลยนะครับ แล้วผมก็จะแต่ผมเรียนเก่งนะ ผมจะตั้งใจเรียนเสมอนะครับนะ วันนี้นะครับ ผมนัดคุณลุงท่านหนึ่งที่มาเจอที่นี่ก็เพิ่งกลับไปนะครับ เพื่อเดินทางมาถามผม ถามผมโดยตรงเลย เนื้อหาสาระสำคัญคือเรื่องการเปิดตาดอกลำไย คือเปิ้นอยากจะจะถามผมแบบละเอียดเลยสูตรของผมแบบถี่ยิบเลย ผมก็ว่าเอ๊ะลุงยังมาโทรศัพท์มาหรือว่ายังมาส่งคือคนเฒ่าอะเนาะจะถามเรื่องเฟซเรื่องไลน์นี่คงบ่รู้เรื่องอะโทรศัพท์ก็เป็นแบบปุ่มกดอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยถ้าผมถามว่าลุงรู้จักผมได้ใดก็พอดีลูกสาวเปิดให้ดูอ่ะมีโทรศัพท์ของลูกสาวแล้วก็ติดต่ออาจารย์ประสิทธิ์ก็เดินทางมาเจอผมเพิ่งกลับไป ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องเปิดตาดอกแล้วก็อะไรอย่างหลายๆอย่างซึ่งการเปิดตาดอกนะผมเคยอู้รวมๆกันไปในคลิปก่อนแล้วเนาะแต่ลุงเปิ้ลมาถามว่าสูตรเปิดตาดอกมีหลายคนอยากรู้ขนาดมีคนฝากบอกมาอีตัวอ่ะลุงเปิ้ลถามมาอีกก็เลยขึ้นไปขึ้นมาก็เลยจวนมือกล้องมานะโทรบอกมือกล้องมาเพื่ออู้กันเรื่องเปิดตาดอกนะการที่เราใส่สารลำไยเนี่ยใส่สารลำไยแล้วก็ผมจะบอกเนาะว่าก่อนจะใส่สารลำไยเขาต้องกักน้ำก่อนสิบห้าวันหรือสามวันอะไรประมาณนี้แหละต้องกักเพราะมันแห้งไปเลยนะแล้วก็มีการพ่นสะสมอาหารคือย้ำเลยนะครับว่าต้องสะสมอาหารนะครับนะหลายท่านจะมีสูตรสะสมอาหารอย่างนู้นนี้ของใครก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าสูตรของผมเนี่ยผมก็จะต้องสะสมอาหารตามแนวทางของผมก็ไปดูในคลิปเก่าได้นะครับการใส่สารใส่สารตามดินเสร็จแล้วนับไปห้าหรือเจ็ดวันพ่นตะบนนะสารตั้งดินคือโพแทสเซียมสารที่พ่นตะบนคือโซเดียมนะครับอันนี้ชัดๆกันนะครับมือใหม่เนาะพอเขาพ่นตะบนเสร็จแล้วนะครับนะนับไปแห่งสิบห้าหรือสามวันเปิดตาดอกอ่ะอันนี้ไฮไลท์สำคัญเนาะที่ลุงเปิ้ลอุตส่าห์ขับรถมาถามเองเลยนะเนี่ยนะการเปิดตาดอกของผมเนี่ย สูตรที่ผมเปิดตาดอกที่ผมใช้มาตลอดเนี่ย ผมจะใช้ปุ๋ยเกต หกสามสองสามสอง แคลเซียมโบรอน แล้วก็มีซิงค์น้ำตาลทางด่วน ยาฆ่าแมลง ถามว่าทำไมอาจารย์ประสิทธิ์ถึงใส่ยาฆ่าแมลงก็เพราะว่า มันจะมีแมลงปากดูดหรือแมลงหนอนม้วนใบหรือหนอนอะไรอย่างนั้นที่มันมาวางไข่ไว้เนี่ยเพื่อกำจัดมันไว้ก่อน พอจ้อดอกเขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีแมงพวกนี้มารบกวนเขาก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลงไปตัวใส่ยาฆ่าแมลงไปตัวนะครับ หกสามสองสามสอง ที่ผมใช้เนี่ยครับคือว่าตัวหน้าเนี่ยมันแบบเกินสิบตัวกลางสามสอง ตัวหลังสามสองตัวหลังเขาบอกอู้ถึงอะนะแต่คือ คือผมต้องการตัวหน้าต่ำกว่าสิบ นะครับ ลุงก็ถามผมว่าใจสิบสามศูนย์สี่สิบหกเปิดได้ก่อน ผมว่าถ้าทำตามสูตรผมผมมาใจนะครับสิบสามศูนย์สี่สิบหกนี่นะผมมาใจเอามาใจเนี่ยครับตัวหน้าสิบสามตัวกลางศูนย์เนี่ย <laughs> ผมมาใจนะครับนะ ผมพ่นทุกแปดวันเตือนหนึ่ง แปดวันเตือนหนึ่งแล้วผมมีวินัยในการทำ นะครับคือเมื่อเช้าเนี่ยผมลุกเลยตีห้าเนี่ยผมลุกเลยผมว่าผมจะพ่นก็คือพ่นต้องพ่น ผมดูแลตอนนั้นบอกถ้าผมถามเพราะว่าดูแลอย่างพ่อก็ดูแลเรื่องน้ำตัวนะครับเพราะว่าเขาราดสารทางดินเนี่ย เขาต้องให้น้ำตัว อันนี้ไปดูไปดูในคลิปเทคนิคการราดสารของอาจารย์ประสิทธิ์ไปย้อนดูคลิปได้เลยนะครับคลิปนี้จะบอกละเอียดเรื่องการราดสารทางดินนะว่าต้องใส่น้ำอย่างใดๆนะที่ชื่อว่าเทคนิคการราดสารของอาจารย์ประสิทธิ์อันนี้ไปย้อนดูได้นะครับนะอ่ะมาต่อกันเรื่องเปิดตาดอกต่อนะครับ สูตรเปิดตาดอกของผมสูตรนี้ผมก็จะเปิดทุกแปดวันนะครับอาจจะเปิดสักสามเตื้อนะครับ เพราะว่าลำไยนะครับมันจะขยับก็ต่อเมื่อมี เจ็ดวันแปดวันนี่นะมันจะมีการพัฒนาหรือขยับก็เพราะว่าขยับนะบ้านผมอ่ะบ้านคนอื่นเพิ่มผมจังจากวัดไหนผมบอกว่าแต่ทางบ้านผมก็เพราะว่ามันขยับขยื่นละเจ็ดวันแปดวันมันจะขยับกิ้งขึ้นมาไอ้เนาะบ้านผมไม่นะ คือแมนออกมาหน่อยละอ่ะเออ พอทีนี้เนี่ย เขาก็เปิดไปแหมเนาะหกสามสิบสองสามสองแคลเซียมแล้วก็จะมีซิงค์น้ำตาลทางด่วน ยาฆ่าแมลงตัวนะ แล้วก็ <coughs> พอมันขึ้นมาประมาณสักสามข้อมือ เป็นเสลี่ยมขึ้นมาละนะ คือส่วนมากถ้าทำสามใบสามชุดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเสลี่ยม เพราะว่าตามแนวทางผมผมก็ย้ำเสมอไปย้อนดูคลิปผมเตอะเรื่องทำใบสามชุดนี่นะ ขึ้นมาเป็นเสลี่ยมขึ้นมาสักสองข้อมือสามข้อมือเนี่ย อันนี้ผมก็จะเริ่มฮื้อน้ำหนักขึ้นมาหน่อยนึงนะคือในกรณีที่เป็นเสลี่ยมนะครับนะ <coughs> อ่ะโทษนะครับ แล้วทีนี้ก็ จะเปลี่ยนปุ๋ยเกต จะเป็นสิบ ห้า สิบสอง สิบเจ็ด นะครับบวกแคลเซียมน้ำตาลทางด่วน ซิงค์นะครับแล้วก็ยาฆ่าแมลงนะ ถามว่า ถ้าเขายืดจ้อเนี่ย ตามที่ที่ยืดจ้อของผมนี่นะ ถามมีคนถามว่าอาจารย์ประสิทธิ์เคยใช้หมู่กลุ่มของอะมิโนยืดก่อนเคยกะครับเคย ก็มามีปัญหาครับใครจะใช้ตามแนวทาง หลายสูตรหลายขั้นตอนก็ได้นะครับแต่มันมีหลายสูตรสูตรของผมนี่นะ แต่ถ้าหากจะเขาจะใช้สิบ ห้า สิบสอง สิบเจ็ดดึงขึ้นได้ครับในเมื่อกรณีที่ขึ้นมาสักสองสามข้อมือเนี่ยดึงขึ้นได้นะครับ นะมีปัญหานะครับเขาก็ผสมยาฆ่าแมลงเข้าไปตัวนะครับนะ ถามว่าตั้งลุ่มต้องฮื้อน้ำก็ฮื้ออยู่ครับแต่กี้ผมก็ได้บอกกับคุณลุงท่านนี้ไปแบบละเอียดเลยนะ แบบละเอียดเพราะว่าตั้งใจมาหาเนาะ ตั้งใจมาหาผมเลยแล้วก็พอดีผม ไป ธุระเรื่องการขายกล้วยมาครับเป็นพ่อค้าขายกล้วยอยู่นะ ก็เข้าใจกันตามนี้นะครับว่าการเปิดตาดอกหรือการยืดจ้อที่ผมได้อู้ไปเนี่ย เข้าใจก่อนที่ผมอู้ได้เข้าใจเนาะ คือคือผมผมรู้นะว่าอย่างคนตังสระแก้วจันทบุรีจังเป้าตังน่านลำปางหลาปูน พูดจะพายอย่างเนี้ยโทรเข้ามาผมจะนักแหละคือโอ้ชัดเจนดีชัดเจนดีจากประสิทธิ์ที่โทรเข้ามาหาผมเนี่ยคือพูดอู้แบบชัดเจนเลยอ่ะโอเคเลยอ่ะชัดเจนมากอ่ะ แต่ไข่แล้วฟังแล้วแบบเข้าใจอันนี้ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีอ่ะสักสองเปอร์เซ็นต์อันนั้นสองเปอร์เซ็นต์นะผมเอาไว้เถอะครับนะอันที่ฟังแล้วแบบเข้าใจนะแต่ส่วนมากคนฟังแล้วเพิ่งเข้าใจคือว่ามันไฮไลท์อยู่ตรงนี้มากกว่านะ <coughs> เอาละนะครับ ก็ที่ถามมาเนาะสูตรเปิดตาดอกหลายท่านที่ไปย้อนดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นว่าผมก็จะใช้แบบเนี้ยนะเปิดตาดอกยืดจ้ออย่างประมาณเนี้ยนะนะ ที่ ขายที่โทรมาถามหรือว่าตักเฟซมาถามผมหรือโทรมาถามว่าอาจารย์ประสิทธิ์จะอยากเปิดตาดอกอันนี้ดูคลิปนี้ดีกว่านะคลิปนี้จะลงรายละเอียดถึงเปิดตาดอกถึงยืดจ้อนะครับน้ำน้ำเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ที่ผมเป็นห่วงเนี่ยผมเป็นห่วงหมู่ที่โป่งใบสองชุด อันนี้มันจะมาถึงดอกถึงใบ แล้วก็เผลอๆเนี่ยไปใส่น้ำบอกหูเรื่องหูราวเนี่ยมือใหม่เนี่ยมันชิงดอกชิงใบแล้วไปใส่น้ำอันนี้สุดๆเลยเพราะว่ามันจะกลายเป็นใบขึ้นมาทันทีเลยนี่จะเอาไปอยู่นะครับแต่ถ้าไข่ที่ตัวก้นผมทำเนี่ยตามแนวทางผมคือโป่งสามครั้งเนี่ยใบสามชุดเนี่ยมันขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมพอมาขึ้นมาสองข้อมือสามข้อมืออันนี้อัดน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปจืดๆนะครับเพราะว่ามันโป่งสามครั้งเนี่ยการที่เราไปใส่สารทางดินและพ่นทางบนเนี่ยแล้วก็เปิดตาอย่างถูกวิธีเนี่ย อย่างไรก็ขึ้นมาครับยาวไปศอกก็ได้นะครับจ่อมานะแล้วแต่เขาจะดึงขึ้นนะ ถามว่า คำว่าวินัยในในการเปิดตาคือถึงพวกนี้คือ ถึงเวลา แปดวันปุ๊บคือมันต้องเปิดละแปดวันปุ๊บก็ต้องเปิดแปดวันปุ๊บก็ต้องเปิด จากวันที่เราใส่สารทางดินแล้วก็เราแหมห้าวันหรือเจ็ดวันพ่นสารทางบนแหมเตื้อหนึ่งเนี่ย เขานับไปแหมสิบห้าวัน เปิดตาดอก ขีดไว้เลย วันนี้วันที่สิบห้าเปิดตาดอกวันที่สิบห้านะ แล้วเขาก็นับไปแหมแปดวันแหมแปดวันแหมแปดวัน เปิดตาเปิดตาแปดวันเปิดเตื้องแปดวันเปิดเตื้องเข้าใจเนาะครับเนาะนะทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้ เอฟ ซี ผู้คนเข้าใจด้วยนะครับว่า คือในเมื่อถึงเวลาเปิดตาดอกต้องเปิดตาถึงเวลาใส่น้ำก็ต้องใส่น้ำถามว่าลำไยมันทำยากหรอมันไม่ยากหรอกครับ ถ้าเราตั้งใจจริงเนี่ยมันไม่ยากนะอันนี้เป็นเป็นการทำลำไยการเปิดตาดอกและการยืดจ้อของผมนะครับ อันนี้เขามาตอบเออที่จริงโทรมาถามผมจะมาไล่ตอบคำคนกับคนน่ะมันนัก <laughs> มันนักขนาดแล้วผมก็บอกว่าไปย้อนดูคลิปที่ผมเคยอู้ไว้เรื่องเปิดตาเรื่องยืดจ้ออย่างไรไปย้อนดูห้องมาได้ดูอาจารย์ประสิทธิ์คืออยากขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอยากจะพิมพ์ขึ้นมาเลยว่าอาจารย์ประสิทธิ์ใช้สูตรเนี่ยเปิดตาดอกอย่างนี้เออจะได้รู้ชัดเจนดีนะครับนะใครที่ยังไม่เข้าใจเตื้อนะก็โทรเข้ามาถามกันก็ได้นะถ้าผมบ่ได้ฮับเตื้อจะไปโคดนะจะไปเกลียดเตื้อนะบางครั้งผมขี่รถอยู่บางครั้งก็อาบน้ำอยู่นะครับบางครั้งอย่างอ่ะผมสระผมอยู่อ่ะสบู่เต็มตัวอ่ะได้ยินละโทรศัพท์แต่มาตาได้ฮับนะโทรปิกไปก็จมหาว่าผมมาฮับห้องนะครับนะจะไปโคดเตื้อนะครับจะได้ก็ตึงตึงฮับสายก่อนนะครับนะหรือว่าถ้าหากว่าจังหวัดตาได้ฮับเตื้อก็โทรมาสักแถมเตื้อสองเตื้อเดี๋ยวก็ตึงฮับละนะเอาละนะครับทิ้งท้ายคำคมไว้ว่าหูเกาะมูเฮาหูเกาะว่าคนที่มันมันทำอะไรอย่างบัตรสำเร็จเนี่ยมันจะติดอยู่สองประเภทสองประเภท <laughs> สองประเภทคือประเภทแรกคือไอ้คนที่ว่าเอาไว้ก่อน ประเภทที่สองคือวันพุธก่อนค่อยทำไอ้สองสองอย่างเนี้ยไอ้สองประเภทเนี้ยมันจะไม่มีวันทำอย่างสำเร็จเลย จะไปแต่งกิ่งลำไยเอาไว้ก่อน จะไปใส่น้ำลำไยวันพุธก่อนนี่นะจะไม่มีทางทำอย่างสำเร็จเลย คือไอ้คนสองประเภทนี้นะครับเฮาอย่าเอาตัวอย่างแบบสองประเภทนี้มานะเพราะฉะนั้นเอาละนะครับหวังว่าผู้คนคงได้สูตรดีๆจากการเปิดตาดอกการยืดจ้อของอาจารย์ประสิทธิ์คนเมืองครับนะปีนี้ผมผมหวังว่าผู้คนนะครับที่ใครที่ยังทำลำไยอยู่ผมจะช่วยนะครับฟังปากนะครับใครที่ยังทำลำไยอยู่ผมจะช่วยแต่ใครที่ปะทำผมก็เคารพการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนะเพราะว่าลำไยจะออกมาประเภทที่ว่าโป่งสองเตื้อหรือโป่งสามเตื้อผมก็จะช่วยหมู่เฮาตามแนวทางที่ผมเคยทำมานะเพราะผมออกมาทำตรงนี้อ่ะผมรู้ว่าผมต้องช่วยหมู่เฮาเก็ตก่อนกับอู้คำนี้นะผมออกมาทำตรงนี้ก็เพราะว่าผมรู้ว่าผมตั้งใจมาช่วยหมู่เฮานะเพราะผมคือประสิทธิ์คนเมืองขอบคุณครับ